วันนี้เดือนสิงหาคมวันที่ 2 แล้วใกล้วันแม่เข้าไปทุกทีทุกทีนะครับ
อีก 10 วันเองค่ะ
ใช่แล้วครับแต่ว่าเราจะนำเสนอเรื่องราวของผู้ที่เป็นแม่ผู้ที่เป็นแม่โดยสายเลือดผู้ที่เป็นแม่ตลอด
อืม
24 ชั่วโมงเป็นอาชีพที่ก่อนหน้านี้มีคลิปวิดีโอออกมานะครับว่าอาชีพหนึ่งที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงสัปดาห์ละ 7 วันไม่มีวันหยุดต้องจ่ายค่านู้นค่านี้เพื่อลูก อาชีพแม่เนี่ยนะครับก็เป็นอาชีพที่ทำงานหนักที่สุดหนึ่งอาชีพในโลกนี้แต่ว่าวันนี้จะพาไปดูผู้ที่เป็นแม่เพราะว่าใกล้วันแม่แล้วนะครับเป็นผู้ที่เป็นแม่ทำอาชีพสืบทอดจากดั้งเดิมบรรพบุรุษมาก็คือการขายกาแฟโบราณ
ค่ะ ทำอะไรคะ อืม
แต่ว่ามีลักษณะพิเศษครับการขายกาแฟนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีเป็นการขายกาแฟโบราณบนรถเก่าแก่โบราณที่คราคร่ำไปด้วยสนิม
อืม
นะฮะแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเขาบอกว่าการขายกาแฟแบบนี้ส่งเสียลูกเรียนจนจบนะครับแล้วก็ลูกนั้นมีงานทำสุดท้ายครับความภาคภูมิใจของผู้ที่เป็นแม่บอกว่าได้เลี้ยงลูกที่เป็นคนดีนะครับ สภาพรถยนต์ยี่ห้อ Mazda คันเก่าคันนี้แหละครับมีสภาพเสื่อมโทรมผุพังสนิมขึ้นรอบคันนะครับแต่ว่ายังสามารถใช้งานได้ดีครับถูกดัดแปลงมาเป็นรถขายกาแฟโบราณเคลื่อนที่ของสองสามีภรรยาชาวบ้านเกาะสามพระ อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีนะฮะก็จะขับรถคันนี้แหละครับพร้อมกับด้านหลังมีการเอากาแฟโบราณขึ้นไปขายอยู่กระบะหลังนะครับ ทุกเช้ารถกาแฟคันนี้จะมาจอดบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างธนาคารกรุงเทพริมถนนสายวัดเพลงราชบุรีจะขายตั้งแต่เช้าไปจนถึงช่วงเย็นนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นขาประจำของคนในแวกบริเวณดังกล่าวนะครับแล้วก็ผู้ที่สัญจรผ่านไปมา ผู้ขายคือป้าบูลครับหรือว่านางสมบูรณ์คล้ายแก้วอายุ 60 ปีแล้วนะครับ ท่านเล่าให้ฟังว่าได้สืบทอดอาชีพขายกาแฟโบราณมาจากรุ่นพ่ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือและเทคนิคชงกาแฟก็สืบทอดมาแต่เมื่อ2 ปีก่อนสามีของเธอประสบอุบัติเหตุนะครับณขณะนี้ป้าบูลเลยออกมาขายกาแฟแทนนะครับ ลองไปฟังเสียงป้าบูลกันครับ
ใช้งานได้ค่ะ เอามาใช้งานได้เอามาเป็นร้านกาแฟ
อืม กี่ปีแล้วฮะซื้อคันนี้มา
ป้า ตั้งแต่ปี26อะค่ะ
โอ้
เนี่ย
อือฮึ
อายุงานเขา26แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ใช้เขาตลอด
อืม ก่อนหน้าที่จะมาขายกาแฟนี่คุณป้าทำอะไรมาก่อน
ป้าเหรอ ป้าก็ทำงานทั่วไปทำสวนทำไร่ทำสวนทำนา
อืม ครับ อืม แล้ว12 สิงหาวันแม่แห่งชาตินี่มีอะไรอยากจะบอกคุณลูกบ้างไหมครับ
ก็บอกว่ารักลูกลูก ให้ลูกมีหน้าที่การงานที่ดี
อืม
รักลูกแล้วกัน
ป้าบุญตื้นตันมากนะครับ
ค่ะ
บอกรักลูกแล้วก็จริงๆมีหลากหลายสิ่งที่ป้าบุญอยากจะถ่ายทอดออกมาแต่ว่าณขณะที่ให้สัมภาษณ์เนี่ย ความรู้สึกตื้นตันมันคับอกจริงๆ
อาจจะพูดไม่ออกแต่ว่าเห็นจากสภาพรถแล้วเนี่ยนะคะเก่าจริงๆแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะ
ครับ ใช่ครับผมไปดูเรื่องของกาแฟของป้าบุญกันบ้างนะครับขายกันถุงละ20 บาทถุงใหญ่ๆแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับวันหนึ่งก็ขายได้ 600-700 บาทนะครับกำไรก็จะประมาณครึ่งหนึ่ง 300-400 บาทพอมีกำไรบ้างแต่ว่าการคิดเปลี่ยนรถใหม่เนี่ยไม่ได้คิดเลยนะครับเขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมีคุณค่าทางใจแล้วก็เป็นรถที่ คู่อาชีพของเขาทำให้มีเงินเลี้ยงครอบครัวนั่นเองส่วนป้าบุญจะยึดอาชีพนี้ไปเรื่อยๆครับก่อนหน้านี้ก็สามารถส่งเสียลูกชายคนเดียวของครอบครัวในวัย 25 ปีจนจบการศึกษาระดับปวส นะครับทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวที่ไปรษณีย์จังหวัดสมุทรสาครได้และในทุกวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนั้นลูกของป้าบูลก็จะนำมะลิมากราบเท้าแม่ทุกๆ ครั้งนะครับแล้วก็จะให้เงินพ่อแม่เป็นประจำทุกเดือนป้าบุญก็บอกว่าไม่ได้ร่ำรวยอะไรครับแต่ชีวิตก็ไม่ได้ยากลำบากมีความสุขตามอัตภาพที่เป็นอยู่ส่วนรางวัลที่ได้รับในชีวิตก็คือการได้เป็นแม่ของลูกที่เป็นคนดีครับ